ดีครับ สวัสดีทุกๆคนเนี่ยนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงว่าเจ้าตัว Smart Contract เนี่ยในโลกของ Cryptocurrency เนี่ยมันคืออะไร ถ้าพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันนะครับ ถ้าพูดถึงในโลก Cryptocurrency นะครับผมก็คือโลกที่ไร้ตัวกลางนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบในโลกของการเงินทั่วๆไปนะครับตัวกลางที่พูดถึงเนี่ยก็คือธนาคารนั่นเองครับทีนี้เนี่ยการที่ไม่มีตัวกลางนะครับคือปกติเนี่ยเขาจะมีตัวกลางในการจัดเก็บข้อมูลนะครับอย่างเช่นว่าเราจะทำธุรกรรมนะครับหรือว่าเราจะไปทำการซื้อขายขอกู้ซื้อบ้านนะครับผมก็คือจะต้องมีเจ้าตัวสัญญานะครับผมในการที่ทำเนี่ยเกิดขึ้นระหว่างเรานะครับกับตัวกลางนะครับแล้วเราเนี่ยก็ได้เจ้าตัวผลตอบแทนนะครับหรือว่ากรรมสิทธิ์ที่เกิดขึ้นนะครับผมจากการทำเจ้าตัวสัญญาตรงนี้นะครับกับทางธนาคารนะครับอย่างเช่นเราต้องการที่จะขอกู้เงินนะครับผมเราก็ต้องไปทำเจ้าตัว contract นะครับหรือว่าสัญญาเนี่ยกับทางธนาคารนะครับสิ่งที่เราได้รับมานะครับก็คือเจ้าตัวเงินนั่นเองครับแต่ทีนี้นะครับในโลกของ Cryptocurrency นะครับผมที่เป็นโลกที่ไร้ตัวกลางเนี่ยเขาจะทำยังไง ให้เนี่ยมันมีสัญญาเนี่ยที่เหมือนกับสัญญาในโลกของปกติที่เราใช้งานอยู่นะครับเขาจะเรียกสัญญาตัวนี้ว่าสัญญาอัจฉริยะครับหรือว่าเจ้าตัว Smart Contract นั่นเองซึ่งเจ้าตัว Smart Contract ที่เกิดขึ้นนะครับผมจะเป็นสัญญาที่เป็นในรูปแบบของดิจิตอลนะครับโดยนะครับสัญญาตรงนี้นะครับจะมีการระบุเงื่อนไขนะครับผมหรือว่าข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยเอาไว้อย่างชัดเจนเอาไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับผมสัญญาเหล่านี้นะครับเมื่อทำการจัดการเรียบร้อยนะครับทุกอย่างเนี่ยก็จะถูกเก็บไว้อยู่ในโลกของบล็อกเชนนะครับซึ่งอย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าการเก็บข้อมูลในโลกของบล็อกเชนเนี่ยไม่มีใครเนี่ยเป็นตัวกลางในการเก็บข้อมูลนะครับที่ทุกคนนะครับที่อยู่ใน network อันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นเจ้าของข้อมูลทุกๆคนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าตัว Smart Contract ตรงนี้นะครับหรือว่าสัญญาอัจฉริยะตรงนี้เนี่ยมันก็จะถูกเก็บไว้นะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้นั่นเองครับซึ่งจะแตกต่างกับสัญญาแบบโลกดั้งเดิมของเรานะครับผมก็คือเมื่อเราทำสัญญาเสร็จนะครับทางธนาคารนะครับผมเขาก็จะเก็บตัวสัญญาตัวนี้เอาไว้นะซึ่งเขาก็อาจจะเอาสำเนาไว้ให้เราด้วยนะครับแต่ว่าในโลกของคริปโตนะครับสัญญาที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยทุกอย่างเนี่ยถูกเก็บอยู่ในบล็อกเชนนะครับนั่นเองทีนี้เนี่ย มันได้ประโยชน์แล้วมันดีกว่ายังไงนะครับก็อย่างที่พูดนะครับสัญญาแบบดั้งเดิมนะครับสมมุติว่าเราเนี่ยจะไปทำการกู้เงินนะครับผมระยะเวลาที่ใช้นะครับในการขอในการตรวจสอบเอกสารนะครับหรือว่าอะไรแล้วก็แล้วแต่เนี่ยหลายๆอย่างเนี่ยมันใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับแต่ถ้าเกิดว่าสัญญาอัจฉริยะเนี่ยเกิดขึ้นในโลกของบล็อกเชนนะครับผมสมมุติว่าทุกอย่างเนี่ยข้อมูลเนี่ยมัน on อยู่บนเจ้าตัว network นี้ทั้งหมดนะครับการที่เราจะไปขอกู้เงินโดยใช้สัญญาอัจฉริยะนะครับอันนี้เนี่ยพูดถึงในอนาคตนะก็สามารถที่จะทำงานได้เร็วนะครับผมเพราะว่าในโลกของบล็อกเชนเนี่ยมันมีข้อมูลทุกอย่างอยู่แล้วนะครับมันก็สามารถที่จะตรวจสอบได้ว่าเอ้ยคนนี้เนี่ยมีเครดิตเป็นยังไงบ้างนะครับก็สามารถที่จะจัดการเบ็ดเสร็จได้โดยใช้เวลาเนี่ยระยะเวลาอันสั้นนะครับหรือว่า จะเอาไป apply นะครับประยุกต์อย่างอื่นนะครับ อย่างเช่นในโลกของ NFT นะครับเขาก็มีการเขียนเจ้าตัวสัญญาอัจฉริยะไว้เช่นเดียวกันนะครับ ว่าเขาเนี่ยจะขอใช้เจ้าตัว network ของ Ethereum นะครับ โดยเขียนเป็น Smart Contract ไว้นะครับเขาก็มีการเขียนเงื่อนไขนะว่ามีถ้าเกิดว่ามี transaction ตรงนี้เกิดขึ้นเนี่ยเขาจะจ่ายค่าธรรมเนียมให้เนี่ยเป็นปริมาณเท่าไหร่นั่นเองครับ ซึ่งข้อดีของเจ้าตัว Smart Contract นะครับ ในเมื่อเนี่ยไม่มีตัวกลางนะครับผมทุกๆคนเนี่ยมามีส่วนร่วมนะครับก็เลยจะทำให้ค่าธรรมเนียมที่เกิดขึ้นนะครับ มีค่าธรรมเนียมที่ต่ำไม่เหมือนในโลกของอันเดิมนะครับ สัญญาที่เกิดขึ้นต้องมีทั้งงาน paper ส่งคนไปตรวจสอบนะครับนู่นนี่นั่นนะครับ หลาย ๆ อย่างนะครับ ค่าธรรมเนียมก็อาจจะสูงกว่านั่นเองครับ ซึ่งต้องพูดตรงๆนะครับผมว่าเจ้าตัว Smart Contract เนี่ยในอนาคตนะครับอาจจะถูกไปพัฒนานะครับในหลาย ๆ รูปแบบได้นะครับ อย่างที่ผมพูดไปตามต้นนะครับ ว่าเอ้ยสมมุติว่าเราจะทำการกู้เงินอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของอนาคตนะครับณปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้เกิดขึ้นจริงนะครับ โอเค ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ